ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมมันเดเลเบย์ค่ะ ซึ่งอยู่ใน รัฐเนวาดานะคะ เมืองลาสเวกัสค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมี เขาเรียกอะไรอะสถาปัตยกรรมของประเทศพม่า นะคะ แล้วก็ตอนที่เราเดินลงมาในนี้เนี่ยรู้สึกว่าอากาศร้อนจังเลย
อ่าเขาทำบรรยากาศให้เหมือนเหมือนเอเชีย
เหมือนเราอยู่ อ่าฮะ
บรรยากาศเหมือนเอเชีย ร้อนชื้นมีเหงื่อโอ้ยเราเจอแล้วนี่คือเหี้ยนี่คือเหี้ย
มีเหงื่อ
เหี้ยในภาษา ภาษาวิทยาศาสตร์หรูๆเขาเรียกว่า Komodo dragon นี่แหละคือตัวเหี้ยดั้งเดิม
อันนี้สงสัยหลุดมาจากสภาหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่อ่ะ
ที่ไปอยู่บน เพดานอ่ะ
สงสัยหนีการตามล่าตามจับมา
ค่ะอันนี้ก็คือ
หนีหนีมาจากล่าผสมของมันที่ที่ไปไล่ฆ่าอยู่
จำลองซากปรักหักพังนะคะ
อ่าฮะ
นี่ก็คือเป็นจระเข้ตัวตัวก็ใหญ่กว่าตัวเงินตัวทองที่หลงเข้าไปอยู่บนเพดานรัฐสภานิดนึง นะคะเดี๋ยวลองมาดูอันนี้ก็คือประติมากรรม สถาปัตยกรรมสิ จำลองจากประเทศพม่านะคะ
นี่นี่ไงตัวเหี้ยอยู่นั่นไง นั่นไงตัวเหี้ย
อ๋อนอนอยู่ค่ะอย่างสงบเรียบร้อย
ตัวเหี้ยเหี้ยสงบแล้วนี่ นี่การตามล่ามา
เดี๋ยวเราจะ ลงเดินไปดูที่นี่คืออควาเรียม
อควาเรียมที่มีปลาฉลาม ฉลามจะเป็นปลาที่เป็นหลักที่ทุกคนตามมาดูกัน แล้วก็มีปลาเล็กปลาน้อยจากทั่วโลก พยายามเก็บให้มากที่สุด แต่ก็จัดบรรยากาศเหมือนปะซากปรักหักพังของปราสาทโบราณดูข้างบนด้วย
แอบเห็นคน แอบเห็นคนพัด
นะนั่นซากเหมือนพุทธรูปโบราณหัก
ค่ะ
ทีมของโรงแรมนี่เป็นเป็น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อือฮึ
มีทีมของโรงแรมที่เป็นซีซ่าพาเลซที่เป็นของโรมันเป็นพวกและมีเวเนเชียนของ เวนิสอิตาลี เบลลาจิโออิตาลี
นี่คือเป็นโรงแรมในเครือของ เอ็ม จี เอ็ม
ของ เอ็ม จี เอ็ม
He kind of has an Elvis hair.
มีปลาหน้าประหลาดประหลาดเยอะเลยแต่ไม่ค่อยมีคนหน้าประหลาดเหมือนนักการเมืองไทยบางคนนะ เราไม่ยังไม่เจอหน้าแบบนั้น
ค่ะ ยังไม่ได้เจอหน้าแบบนั้น
ไอ้คนหน้าประหลาดประหลาดไอ้ที่ปลามีครีบหักเลยไม่ไม่มันจะคล้ายคนแขนท้องร้องไม่รู้
ไหนลองเล่าความเป็นมาของลาสเวกัสสิคะว่าเมืองนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นทะเลทราย กว้างใหญ่แล้วตอนนี้ก็เป็นเมืองที่กว้างใหญ่ด้วยนะคะโกยเงินโกยทองจากทั่วโลก
ลาสเวกัสได้เกิดประมาณร้อยกว่าปีที่แล้ว no name เลยลาสเวกัสเนี่ยคือโอเอซิสโอเอซิสเนี่ยคือบริเวณในทะเลทรายซึ่งมีต้นไม้มีน้ำ ก็เป็นทางเป็นสถานีพักการเดินทางของคนที่เดินทางจากตะวันออกมาที่แคลิฟอร์เนียสมัยก่อนก็ใช้ม้าพวกคาวบอยทั้งหลายก็จะมาพักม้าที่บริเวณนี้ หลังจากนั้นก็มีพวกกลุ่ม ลัทธิมอร์มอนที่นับถือศาสนามอร์มอน ก็เดินทางมาสร้างโบสถ์สร้างนำคนมาอยู่บริเวณนี้ หลังจากนั้นก็มีคนที่มีหัวคิดที่จะทำการพนันก็มาสร้างโรงแรมการพนันแห่งแรกที่โรงแรมฟลามิงโก หลังจากหลังจากนั้นเรื่อยๆมา ก็พัฒนาจากโรงแรมคาสิโนเพื่อมาเฟียเป็นคาสิโนเพื่อธุรกิจ แล้วก็มีนอกจากโรงแรมคาสิโนแล้วก็มีสถานที่พักผ่อนมี museum มี สวนสัตว์ แม้กระทั่งมีอควาเรียมอะไรที่นี่เพื่อจะดึงดูดคนทุกระดับตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้ใหญ่ คือครอบครัวจะได้มาเที่ยวได้
อ๋อคือ
เมืองนี้เมืองนี้ก็เลย
คือลาสเวกัสก็คือเป็นที่พักผ่อนของ
เป็นเมืองท่องเที่ยวของของทุกอายุ
ทุกอายุ
แต่เริ่มต้นจากคาสิโน
ค่ะ
แต่ตอนหลังนี่มีทุกอย่าง เด็กทุกวัย คนทุกเพศทุกวัยทุกรสนิยมก็ยังมาเที่ยวได้
คือรู้ว่าเอ่อผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นคาสิโนใช่ไหมคะก็จะมี
อ่า
slot machine มี มีอะไรต่ออะไรอ่ะ
มีบัคคาร่ามีไพ่ต่างๆทุกชนิด
อ่ะฮะ ทีนี้ก็จะมีที่ของเด็กด้วยเขาเรียกว่า arcade ใช่ไหม
แต่ โอ้นี่ฉลาม อ่ามีของเด็กเล่น แล้วมี arcade ที่แบบเล่นเกมต่างๆ โอ้นี่กำลังฉลามกำลังยิ้มให้ ยิ้มให้แดง
ฉลามกำลังยิงให้
แม้แต่ฉลามยังกลัวแดงเลย
อันนี้ไม่มีปลาวาฬอ่ะ
โอ้ไม่มีปลาวาฬใหญ่เกินไปปลาวาฬอยู่นี่ไม่ได้
ปลาวาฬเล็กไม่มีเหรอคะ
ปลาวาฬเล็กก็น่าจะมีนะ ก็ไม่เข้าใจแต่นี่เห็นฉลามอ่ะที่นี่เขาเน้นฉลามถึงเรียกว่า Shark Shark Aquarium เพราะเขาเน้นฉลามอย่างเดียว
อ่าฮะ uncle เคยไป
นี่
พารากอนไหมคะที่เมืองไทยเป็นอควาเรียมมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะแต่ว่าใหญ่กว่ารู้สึกว่าจะใหญ่ที่สุดในเอเชียหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ อ๋อ ผมมาจากประเทศมาจากประเทศไทยก่อนก่อนจะมีพารากอนนี่
ในพารากอน ค่ะ
ก็
ทีนี้เนี่ย จริงๆนะเราเราก็มีความฝันนะว่าอยากจะให้ ประเทศไทยเนี่ยได้มีส่วนร่วม กับสหรัฐอเมริกาในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเช่นมาสร้างโรงแรมที่นี่หรือว่าอะไรต่ออะไร คนนี่ก็ไม่ ออกมาเลย
อ๋อผมสร้างที่เวกัสไม่ได้เพราะคนไทย sensitive กับคำว่าคาสิโนมาก <laughs> ไม่ต้องสร้างที่เวกัสเราสร้างที่เมืองไทยเลยหากิน
แล้วเวกัสนี่
เขาดูดิ
คนที่ทำคาสิโนนี่เป็นเอกชนหรือว่ารัฐบาล
เป็นเอกชนทั้งนั้นเลย แล้วทีนี้เขาเขาเขาทำคาสิโนเขาไม่เห็นต้องไปขออนุญาตประเทศนั้นเลยอย่างเขาทำคาสิโนที่เป็นโรงแรมเวเนเชียนก็เป็นรูปอิตาลีโรงแรมซีซ่าพาเลซก็มาจากโรมันจากอิตาลีโรงแรมเวเนโชอิตาลีโรงแรมแมนเดเลเบย์คล้ายพม่า
อ่า
เขาเห็นต้องขออนุญาตประเทศนั้นเลยทำโรงแรมนี่ถ้าเมืองไทยเกิดจะทำโรงแรมบอกว่าเอาเขาทีมงานแบบไทยๆคงพวก พวกที่เกลียดคาสิโนเขาคงจะโกรธ คงไม่กล้าให้ทำหรอก
แล้วโรงแรมที่สเปน มัน อันนั้นคือรัฐบาลไทยออกไป
โอ้ไม่รู้จักงั้นไม่รู้ไม่เห็นไอ้ชน
แต่เราพอที่จะทราบได้
ประชาชนชาวไทยเราไม่รู้เลยเรื่องโรงแรมนั้น ก็เป็นความลับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสำหรับขายของที่ระลึกนะคะ แต่ว่าเราโตแล้วค่ะ ของพวกนี้เรา ไม่เน้นในการใช้ชีวิตประจำวัน จบแล้วค่ะสำหรับอควาเรียมที่ มันเดเลเบย์นะคะ ตรงนี้ก็ ขึ้นมาข้างบนแล้วล่ะ รู้สึกว่าโรงแรมนี้สวยสวยมากๆเลย เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองก็เป็นคนที่ชอบศิลปะใน ด้านเอเชีย
แม้แต่ห้องน้ำยังสวยเลยดูดิ
ตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกัน
แม้แต่ห้องน้ำของปราสาท
ชอบอ่ะชอบอ่ะ รู้สึกแบบเหมือนเราได้กลับเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เพราะว่ามันอยู่ติดติดกันใช่ไหมแล้วก็บรรยากาศข้างล่างเนี่ย จะแบบโคตรร้อนเลยอะมีเหงื่อมีอะไร I'm sorry โอเคค่ะ จบแล้ว นะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองดู
โอเค
ต่อไปค่ะว่าจะมีอะไรมาให้ดูอีก บ๊ายบายค่ะ
หกนาทีเนี่ย